แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเบียร์ก็ขอพูดเลยแล้วกันว่าใช่พี่เขามาจูบเบียร์มองโลกแห่งความเป็นจริงนะอยากเคลียร์กันให้ดีอะไรอย่างเงี้ยเบียร์มองว่าเออเรามาขอโทษกันเรามาคุยกันได้เบียร์ไม่รู้สึกผิดหรอกที่โดนใส่ไข่ขนาดนั้นเบียร์ยอมรับผิดในส่วนที่เบียร์ผิดแต่ใส่ไข่ว่าไปกันหรืออะไรกันอะ ไม่แคร์ ตัวละครทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกันนะเป็นใครไม่ได้ก็พี่ปลื้มนะแล้วก็รู้แค่ว่าโอเคเขามีแฟนชื่อแอนซึ่งเบียร์กับพี่แอนนี่เนี่ย เราไม่ได้เป็นเพื่อนกันถ้าจะนับว่าใครเป็นเพื่อน อันดับแรกคือเบียร์เป็นเพื่อนพี่ปลื้มแน่นอนจนก่อนจะคริสต์มาสเนี่ยก็เออเราก็ได้มีการอ่ะไปเที่ยวไปอะไรกันแต่ว่าเราไม่ได้ไปกันสองคนเราก็ไปกับเพื่อนๆเพื่อนๆด้วยกันคือสิ่งที่เบียร์พูดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จะมาบอกว่าเฮ้ยเบียร์ไม่ผิดหรืออะไรนะอย่าเข้าใจผิดคุณแอนนี่เบียร์เบียร์ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาเลยโอเคเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือมีพี่ปลื้มพี่แอนเบียร์เราก็สนิทกันถึงขั้นว่าเออเราปรึกษาเรื่องความรักกันพี่ปลื้มเนี่ยปรึกษาเบียร์ว่า ทำยังไงดีเขาถึงจะ หลุดพ้นจากผู้หญิงคนนี้เราก็ฟังในในฐานะเพื่อนมานั่นแหละเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่มีความสุขเลยเขารู้สึกว่าเขาเป็นเพียงแค่ เอ ที เอ็ม กับที่นอนเท่านั้นหลังคริสต์มาสเนี่ยเราพี่ปลื้มอ่ะก็เป็นคนชวนเบียร์ ไป ปาร์ตี้ คือสิ่งที่เบียร์จะมาเล่าในวันนี้ไม่ได้จะมาบอกว่าเฮ้ยตัวเองไม่ผิดหรืออะไรนะเราคุยกันอยู่ ใช่พี่ปลื้มเนี่ยเดินเข้ามาหาเบียร์เบียร์นั่งอยู่ที่โต๊ะที่ระเบียงอันนี้พูดความจริงเลย ในกล้องก็มีแต่ว่าในกล้องเนี่ย เบียร์จะเอาไปใช้ในชั้นศาลซึ่งเบียร์ก็เพิ่งคุยกับทนายมา ก่อนจะมาไลฟ์กับเพื่อนๆพี่ปื้มเดินเดินมาหาเบียร์นางก็เดินมาหาเบียร์แล้วก็มาจุ๊บเบียร์จริงๆพอนางมาจุ๊บเบียร์พี่แอนก็เดินมาเห็นพอดีพี่แอนก็โอเคนางต้องไม่พอใจอยู่แล้วเนี่ยเบียร์เข้าใจเบียร์ก็ ตกใจ เบียร์ก็รู้สึกว่าเฮ้ย แบบ สวยมากอะไรอย่างเงี้ยที่เบียร์ทักข้อความไปขอโทษเขาอะเบียร์ขอโทษเขาจากใจจริงเว้ยเบียร์ขอพิมพ์ขอโทษเขาเชื่อไหมทุกคนเบียร์ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ไปขอโทษก็ได้ถ้าเบียร์ไม่อยากมีหลักฐาน ถ้ามันไม่ได้ออกมาจากความจริงใจของเบียร์จากนี้ใครใครจะคิดว่าเบียร์เป็นยังไงอะ เบียร์ไม่ได้สนใจ อยู่ละ เพราะมันก็เกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมถามพี่แอนได้ถามพี่ปื้มได้ เบียร์ก็เลยยืนฟังว่าเออเขาทะเลาะอะไรวะ เบียร์ได้ยินพี่แอนพูดหาว่าเราหาว่าเราอะนอนด้วยกันซึ่งไม่จริง ไม่จริง เบียร์มีหลักฐานว่าเบียร์ไม่เคยนอนกับพี่ปื้มเลย ถึงเบียร์จะ ไม่เลิกยุ่งเนี่ยถามว่าเบียร์ไป ซ่อมความสัมพันธ์ระหว่าง คุณปลื้มกับคุณแอนนี่ได้ไหม ก็ไม่ได้เบียร์บอกพี่แอนไปแบบนี้นะว่าพี่แอนเออเบียร์ไม่ยุ่งได้นะเบียร์ขอโทษและเบียร์ขอโทษเขาไปแล้วเบียร์พิมพ์ขอโทษเขาไปพี่ปื้มมาเดินมาจุ๊บเบียร์แล้วพี่แอนมาเห็นน่ะแล้วพี่แอนต้องไปทำงานที่เช้าวันถัดไปอะไรอย่างเงี้ยไอเราก็รู้สึกแบบเขาจะเขาเห็นภาพแบบเนี้ยเขาจะไปทำงานได้ไหมนู่นนี่นั่นเออเนี่ยยอมรับตรงๆเลยว่าเออเรารู้สึกผิดจริงๆเราก็เท็กซ์ไป ขอโทษเขาประเด็นที่มีคนถามว่าเฮ้ยทำไมเราไม่กลับบ้านทำไมพี่แอนบอกให้เรากลับบ้านเราไม่กลับบ้าน ไม่ใช่ไม่กลับนะเบียร์ไปเรียกพี่แอนมาคุยขอโทษ ขอโทษต่อหน้าเขาเลยอืม ขอโทษต่อหน้าเขาเลย แล้ว เบียร์คิดว่าจริงๆแล้วเรื่องเนี้ย มันก็น่าจะเคลียร์กันได้เองโดยสามคนตามปกติแล้วนะ เออ แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าเบียร์เป็นคนมีชื่อเสียงมั้งเออเขาก็เลยอยากเล่นให้ข่าวมันใหญ่โต แต่ว่าข่าวที่ออกไปเนี่ย มันบอกว่าเรากัน ถูกไหมเราไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆแล้วการที่ เอาความเท็จออกไปอย่างเงี้ยตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งเลยคือคุณวาผู้จัดการส่วนตัวเราก็เล่าให้เขาฟัง เราเห็นว่าเออ เขาอะคือคนที่เราไว้ใจ มีการอัดคลิปเสียงของเบียร์ไปเผยแพร่ซึ่งอันนี้เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแน่นอนนะ ที่แน่ๆนะเบียร์บอกเลยว่าผู้จัดการส่วนตัว พี่วาเนี่ย แอบอัดเสียง อืมมาถึงก็ บีบน้ำตาร้องไห้บอกว่ารักเราแต่ว่าเราก็แอบอัดเสียงอัดเสียงไม่พอนะตัดต่อตัดต่อเอาไปแต่ตรงที่ตัวเองอยากจะให้เราดูไม่ดีอ่ะคือใครจะชอบเบียร์หรือไม่ชอบเบียร์เบียร์ไปบังคับเขาไม่ได้คือทุกคนแบบ ตาสว่างอ่ะแบบช่วยแบบว่ามองโลกแห่งความเป็นจริงนะอยากเคลียร์กันให้ดีอะไรอย่างเงี้ยเบียร์มองว่าเออเรามาขอโทษกันเรามาคุยกันได้ ไม่จำเป็นต้องแบบไปใส่ไข่อะเนาะนี่คือการใส่ไข่ล้วนๆว่าเออเบียร์ไปกับคนอื่นไปแฟนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเบียร์ไม่รู้สึกผิดหรอกที่โดนใส่ไข่ขนาดนั้นเบียร์ยอมรับผิดในส่วนที่เบียร์ผิดแต่ไอใส่ไข่ว่าไปกันหรืออะไรกันอะ ไม่แคร์แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเบียร์ก็ขอพูดเลยแล้วกันว่าใช่พี่เขามาจูบเบียร์ เบียร์ตกใจแล้วเบียร์ก็ขอโทษพี่แอนไปแล้วจริงไม่จริงหรือว่าพี่ปื้มรู้สึกกับพี่แอนยังไงอยากเลิกกับพี่แอนจริงหรอนู่นนี่นั่นอะไรก็ไปถามพี่ปื้มเองเลยอันเนี้ยถ้าเบียร์ไม่ได้มีชื่อเสียงที่ทุกคนจะต้องหันมาสนใจขนาดเนี้ยมันจะเป็นวาระแห่งชาติไหมอ่ะถูกเปล่ามันจะต้องแบบมีคนเนี่ยมีคนมาดูเป็นเนี่ยจะสามแสนอยู่แล้วคิดดูว่ามันนี่มันเรื่องอะไรกันหรอถ้าอยากให้เบียร์เสียชื่อเสียงก็ อืม ก็ทำได้แล้ว แต่สิ่งที่เบียร์จะต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอะ่ะ ก็ ก็ต้องปกป้องนะ ทั้งแอน ทั้งแอนนี่ ทั้งวา ก็จะต้องโดน กฎหมาย ไม่ชอบก็เลิกติดตามไป ไม่ไม่ชอบก็เลิกติดตามไป นะ เบียร์มาพูดสำหรับคนที่โอเคเขาเข้าใจ ใครไม่เข้าใจ ไม่ชอบ ก็เลิกติดตามไป การที่มีคนคนหนึ่งจะเอาเรื่องนี้มาเล่น ว่าเฮ้ยเอ้ยเบียร์เป็นเบียร์เป็นคนแบบ มาแย่งของของฉัน หรืออะไรอันนี้ต้องไปดูตัวเองนะ เพราะว่าอะไรรู้ว่า ต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอา และเบียร์กับพี่ปื้มเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ และเบียร์ก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับใครก็ได้ตอนนี้ใครจะเป็นแฟนจะไปเลิกกับแฟนหรืออะไรก็เรื่องของเขานะ คือบางทีอ่ะเบียร์ไม่รู้ด้วยซ้ำเขาเป็นใครมาก็ เท่านี้แหละค่ะ